เอาสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะ คทชน่ะนะ สิ่งที่มึงพูดว่าคทชเนี่ยนะ ในจังหวัดมุกดาหารในนิทานเรื่องนี้นะ เขาให้ เออเขาให้กี่อำเภอมึงรู้หรือเปล่า ว่าอำเภอไหนได้บ้างแล้ว อ่าแถวนี้ใครได้บ้างแล้วนะ <laughs> เออใครได้บ้างนะครับ ตรงนี้นะ เออมึงออกมาอธิบายหน่อยนะ อ่าพูดออกมาเต็มปากเต็มคำนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> เออใช่ไหมล่ะ ป้าถูกหวยสองแสนแต่ มันเสียค่าหวย สองแสนบาทว้ายครับเนาะอ่าเราต้องทวงคืนนะครับ ผืนป่า ครับผมนะ ตายเพราะปากจริงๆนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ตายเพราะปากจริงๆนะ อ่าแล้วไม่หนำซ้ำไปพาดพิงเจ้าหน้าที่อีกนะ อ่า ถ้ามันไม่โปร่งใสปุ๊บโปร่งใสขึ้นมาแล้วก็จะมีหน่วยอื่นลงมานะครับ ทีนี้จะลงมาพื้นที่นะ <laughs> จะลงมาพื้นที่นะครับเนาะ ถ้านะครับเจ้าหน้าที่นะครับเนาะปฏิบัติไม่ถูกต้องนะครับนะ อันนี้นะครับไม่ไม่รู้นะครับจะเกิดอะไรขึ้นนะ <laughs> เออไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับนะ อืมถ้าเขาลงมาปุ๊บถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ บอกได้เลยครับ ยกทีม <laughs> มีเด้งนะครับ
มีเด้งค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี นะนะ อืมมีเด้งแน่นอนครับ งานนี้บอกได้เลยครับนะ นะบอกได้เลยนะครับนะ อ่า บันเทิงครับนะ บอกได้เลยนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดอย่าละโอกาสของท่านนะครับเนาะ นี่แหละครับ ความซวยมาถึงแล้วไงครับนะกรรมเวรมาถึงแล้วไงครับนะ อ่าไปกัดคนนั้นกัดคนนี้ไงครับ อยู่ดีๆก็ออกมาพูดไงครับนะ อืม
บ่อยู่ซื่อๆเห็น
อ่าฟังนะปลาหมอคางดำนะ ถ้าไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะ อ่านะ อย่ามา
ให้ศึกษาพื้นที่ก่อนนะคะ
ศึกษาพื้นที่ก่อนนะ ก่อนที่จะออกมาพูดนะ <laughs>
แถวนี้ แถวนี้ยังไม่ได้รับโครงการใดๆทั้งสิ้น
เออยังไม่ได้รับยังไม่ได้รับโครงการอะไรเป็นพื้นที่ป่าสงวนนะ
ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นสปก
<coughs>
ท
ไม่ได้
สทกหรือหรือคสช บอก
ไม่ได้ไม่ได้
คทเนี่ยคทช
คตชไม่ได้
ยังไม่ได้อะไรทั้งนั้นค่ะ
เขา
ดังนั้นพื้นที่แถวนี้จึงเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติ
ครับ ป่าสงวนนะครับป่าสงวนแห่งชาตินะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ
เพียงแค่ทางรัฐอนุโลมให้ทำกิน
นะ ครับ ออกมาชื่นชมปลาหมอคางดำโอ้ยเดี๋ยวไม่รู้เรื่องรู้ราวเอาชีวิตมันให้รอดก่อนกูว่า
โอ้
เก่งกฎหมายคักเนาะสบนี้หัวสู้หัวสุนเนาะกูว่าเนาะ เออนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะปกป้องกันเข้าไปแบบนี้นะ อ่าซอยประกันกันโตกันเด้อบัดนี้ครับนะมันจะเป็นบุกรุกนะครับป่าสงวนทันทีเลยนะ
เขาเรียกลุกป่า
อ่าบุกรุกป่าทันทีคุณออกมายอมรับแล้วว่าเป็นที่ของคุณนะพี่น้องเอฟ
แล้วให้เข้าใจคำว่าบุกรุกด้วยนะ
ซี อ่าบุกรุกป่าสงวนด้วยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ บุกรุกนี่คือไม่ใช่การไปตัดไม้ทำลายป่านะ
ไม่ใช่
ในเขตที่มันประกาศเป็นป่าสงวนคือไม่คุณเข้าไปแค่ทำประโยชน์ไม่ได้ตัดต้นไม้สักต้นนั่นคือบุกรุกค่ะ
อืม เห็นไหมครับ
อืม อย่าเข้าใจผิดนะคะ
เห็นไหมครับที่อะไรที่ราชบุรีบุรีก็มีตัวอย่างใช่ไหมนะ อ่าก็มีตัวอย่างไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าแค่คุณเข้าไปทำประโยชน์คุณก็ผิดแล้วนะครับตามกฎหมายนะ เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันไม่ได้แค่นั้นนะมันถึงตีนเขานะครับที่ตรงนั้นนะในนิทานเรื่องนี้นะ เออมันไม่ได้ธรรมดานะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่า
ใช่ใช่ แค่สองงานยังมาตรวจสอบกันทั้งกรมพากันเรียกแร่แห่กระเซิงแห่กระเซิงเอาป่าสงวนขึ้นมา
อ่า ครับ อ่านี่แหละครับอันนั้นยิ่งเยอะนะครับอันนั้นยิ่งเยอะนะมัน
เราก็จะเรียก เราก็ทำหน้าที่พลเมืองดี
อ่าอันนั้นมันหลายไร่นะมันจะตัวเป็นไม่ใช่ยี่สิบไร่มันไม่ใช่แค่ตรงนั้นนะมัน ป่ากล้วยไปถึงตีนเขาเลยนะติดวัดเลยนะ
ค่ะ ไอที่ระบุว่าเท่าไหร่นะไอที่ระบุว่าเจ็ดไร่มันโมเมน
กูจะบอกให้นะ อ่า ไม่ใช่นะ มันถึงเขตวัดเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซีนะ
ตีนเขาค่ะ
ตีนเขาเลยนะที่เป็นป่ากล้วยตรงนั้นนะ บันเทิงครับงานนี้นะ นะ เจ้าของที่เดิมก็ได้เงินฟรีไงครับทีนี้ มึงจะมาบอกว่าเขาให้โดยเสน่หาส้นตีนใครจะไปเชื่อมึงนะ เออในนิทานเรื่องนี้นะ
ใช่ค่ะพี่วอตนะคะ เออ
อืม
มีที่ไหนสะอาดอยู่คนเดียว
ครับ
มันบ้านมันเมืองเขายังมันได้ไปมี
ครับ อ่าแล้วจะไปดิ้นทำไมครับพี่น้อง เอฟ ซี ตีนเขาค่อยจองดีบ่ ไว้ คุณครับ
มันเอาแล้ว
เอาแล้วปลูกกล้วยใส่เรียบร้อยแล้วครับบัดนี้
<laughs>
เออปลูกกล้วยใส่เรียบร้อยแล้วไงครับทีนี้ผมบอกได้เลยนะ ผมบอกได้เลยนะครับไม่ต้องโทรไปหรอกนะเขาจะมีหน่วยอื่นมานะ ถ้าเอาด้วยนะครับคุณได้ออกจากหน้าที่เลยนะผมบอกนะ มีการ
ต้องทำงานตรงไปตรงมาค่ะ
เมียต้องทำต้องอ่าทำงานตรงไปตรงมานะ
ว่าไปตามกฎหมายอะไร
ไม่งั้นนะ ไม่งั้นนะเอาด้วยปุ๊บนะครับนะมีเด้งผมบอกเลยเลยนะครับมีจะมีการตรวจสอบด้วยนะพี่น้อง เอฟ ซี นะ มีการตรวจสอบวินัยด้วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่าถูกต้องไหมโปร่งใสไหม อ่าทำไมเขาถึงร้องเรียนเข้าไป นี่แหละครับคือปัญหามันไงเขาจะเอาด้วยกับมึงไหมทีนี้ แล้วมึงไปพาดพิงเจ้าหน้าที่แล้วนะเขาจะเอาคลิปมึงนั่นแหละนะเขาดูดไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะ อ่านะครับหน่วย
มันยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ให้สิทธิ์
หน่วยเหนือที่จะลงมาเขาก็ได้ยินแล้วว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้นะมันมันถูกเขาก็บอกว่าไม่ถูกไงครับพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี เอ้ามึงบอกคือว่าถือป่ะเนี่ยเอา
มันก็บอกว่าอันเจ้าอันนายให้สิทธิ์แล้ว
อ่า นายเจ้าหน้าที่ให้สิทธิ์มึงแล้วป่ะนี่ บ่มึงคือเอามึงเว้าเองเออเองจีบ่
คลิปนั้นมันถึงมันถึงหน่วยเหนือแล้วจ้า
โอ้ยมันถึงแล้วเขาเก็บคลิปเสียงมึงไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ดินงานกูคักนอนนี่ล่ะกูที่กูมึงก็เป็นมือเป็นตีนให้เขาไงครับมึงก็ดีใจที่กูของกูมันถูกต้องเลยเด้อบาทนี้นะ แต่ละตัวแต่ละตัวรับกรรมไปบัดนี้ยามกูเฮ็ดเด้อบาทนี้เด้อนะมันไม่ต้องให้หมาขี้เลือนโทรไปนะมึงอย่าไปดิ้นถ้ามึงถูกต้องอย่างที่มึงพูดน่ะนะ มึงจะไปดิ้นทำไม
มันก็ถ้าเอาหลักฐานฟาดเขาโลดเลยเออเดี๋ยวเขาก็ลงมา
นะ เออ อ่า ที่มึงน่ะกูไม่ว่าที่ข้ามึงอย่าโวย <laughs> มึงอย่าโวยวายนะมึงอย่าโวยวายนะ เป็นไดครับบัดนี้ บันเทิงครับกูบอกนะ <laughs> มึงไปแอบอ้างชื่อเขาอีก อ่าว่าเจ้าหน้าที่ให้สิทธิ์มึง เนี่ย เขาให้สิทธิ์มึงตอนไหนไม่มีหลักฐาน อืม อ่า
หมดบ้านมันเมืองได้ผู้เดียวไม่เป็นบ่เฮ้ย
เออในนิทานเรื่องนี้นะครับนะมันจะได้ผู้เดียวแม่นบอกครับเหมือนบ้านเหมือนเมืองมันจะได้แต่มึงผู้เดียวมันก็ผิดแล้วครับพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี นะ อ่า ป่าไม้เป็นสมบัติของส่วนรวมมิเป็นการบังควรถือสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว ฉันขอความเป็นธรรมให้กับแผ่นดิน ขอท่านเป่าบุญจินช่วยพิพากษา <laughs> กูจะทวงผืนป่าคืนนะนะ กูจะไม่ให้มึงถือสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวนะ ป่าไม้เป็นสมบัติของส่วนรวมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเราต้องหวงแหนผืนป่านะหวงแหนผืนป่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะจะให้มาตกอยู่ในมือเอ่อมือคนแบบนี้ไม่ได้นะครับพี่น้องเอฟ
มันเป็นสมบัติของชาติ
ซีนะ มันเป็นสมบัติของทุกคนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าไม่ถูกต้องเราก็ว่าไปตามไม่ถูกนะ อ่านะครับอย่าไปเห็นดีเห็นงามนะครับนะ อ่าเราต้องรู้บริบทนะครับของกฎหมายนะถ้ามึงไม่รู้ดีถ้ามึงไปเชื่อ หมักหมาขี้เรือนไม่มีขนกูบอกว่าบันเทิง <laughs> บันเทิงนะมึงจ้างมันเข้าไปนะปรึกษาอาร์ตเคิลกับอีก
โดมิโนจะล้มเป็นช้างแถวจ้า
ล้มเป็นแถบเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> เออนะครับนี่แหละครับนะ มันจะล้มเป็นแถบเลยนะครับนะอวดเก่งอวดดีไงครับ ออกมาการันตี อ่าออกมาการันตีแล้วว่าเออเขาให้สิทธิ์มึงเจ้าหน้าที่ให้สิทธิ์มึงมึงขอบคุณที่คนไปร้องเรียน อ่าในนิทานเรื่องนี้นะอ่าเราก็ไม่จำเป็นอ่าที่ต้องไปเดินทางวิ่งไป เพิ่นว่าครับ ขอบคุณเพิ่นว่า โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมึงมาฟังเด้อปลาหมอคางดำนะถ้ามึงไม่รู้จัก พื้นที่ดีนะ เออสปก.ได้จากไหน บ้านป่าไม้ แกงนางสองที่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ โครงการคสช.นะ เขาให้แค่สองอำเภอเท่านั้นแต่มึงเอาอะไรมาแอบอ้างทีนี้นะ <laughs> มึงเอาอะไรมาแอบอ้างทีนี้นะ เออเงินกับเคียฟรีบัดนี้ที่ดินเขาก็จะยึดเป็นของหลวงเป็นสมบัติของชาติของแผ่นดินต่อไปนะ
ไม่ยึดกูก็จะให้ยึด
เออ ใช่ไหมล่ะ ให้แล้วครับบัดนี้เขาจะดำเนินคดีอีกหนึ่งคือมีการบุกรุกอีกบัดนี้ บันเทิงเลยครับบัดนี้ เออบันเทิงแหละครับนะก็เข้าสู่ระบบนะครับเนาะขั้นตอนเนาะ ตามกฎหมายเอาก็ จ้างเลยครับเนาะหมาขี้เรื้อนไงครับเก่งอยู่แล้วหมาขี้เรื้อนไม่มีขนเอารับงานครับ มาถึงบ้านเลยครับบอยยิ้มแล้วนะครับตอนนี้จะมีงานแล้วนะ
งานเขางานเขา
งานเข้างานเข้าแล้วผมเก่งนะฮะเรื่องนี้นะฮะ <laughs> ถ้ามีเอกสารสนะใสๆสนะเห็นเห็น <laughs> มึงก็สิไปสนะใสๆเลยสนะเห็นเห็นแล้วครับบัดนี้อ่าเผลอๆเขาคุกอีกครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> เออ บุกรุกพื้นที่ป่าสงวนชัดเจนเลยนะ พี่น้อง เอฟ ซีนะ
ความผิดมันสำเร็จแล้วจ้า
ความผิดมันสำเร็จความผิดมันชัดเจนแล้วนะถึงตีนเขาปุ๊บ ถึงเขาเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
ได้เข้าทำประโยชน์แล้ว
อ่านะครับ
โดยมีคลิปการ การทำประโยชน์
อ่ามีคลิปการทำประโยชน์มีการมีคลิปนะครับในการออกมาไลฟ์สดว่าเป็นที่ดินของตัวเองนะมีการให้โดยการให้โดยเสน่หานะครับพี่น้อง
<laughs> ในที่ดินแล้ว
เอฟ ซี นะ ให้โดยเสน่หาแล้วเป็นลูก อ่าเป็นลูกเป็นพี่เป็นน้องกันไหมครับ
เป็นสายเลือดเหรอ
สายเลือดเดียวกันไหมครับพี่น้อง เอฟซี
จักเป็นไผ่
อีห่ามึงมึง
คือใจดีแท้
มึงเป็นน้องเขาติคือใจดีแท้นะน้องเขาน่ะนะคือยุบยุบอยู่ยับยับอยู่น่ะนะคือบ่ให้น้องเขา
เออ บ่ให้น้องเจ้าของ
มึงเป็นไผล่ะเอาต้องคิดสิครับศาลเขาจะดูยังไงครับเป็นญาติส่วนไหนกัน
เออ
เออเป็นน้องในไส้ไหมเขาจะถามแบบนี้ สายเลือดไหมสืบสันดานไหมครับนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี มึงจะไปตัวจังไดบัดนี้ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงสนะใสๆสนะเห็นส้นตีน <laughs> มึงจ้างไปเลยนะเออมึงจ้างไปเลยนั่นน่ะนะ เออเขาให้ซิทมึงแล้วมึงมึงจ้างไปเลยบ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยัง เออมึงบ่ต้องอุกอังดอก <laughs> มึงบ่ต้องอุกถึงที่กูวันนี้กูเผาได้บัดนี้ เออนะครับกูขยี้นะบัดถึงที่กูได้บาทนี่ ถึงทีกูเว้าแล้วบัดนี้แน่เหิงใจครับนะ เออกรรมใดใครก่อ นะกรรมนั้นย่อมย่อมตามคืนสนองได้บัดนี้ อ่าอีนี่ก็เป็นมือเป็นตีนให้เขาไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออเป็นมือเป็นตีนให้เขาทุกสิ่งทุกอย่างไงครับนะให้ความร่วมมือนะ ว่าที่กูมาเว้าใส่กูจังสั้นจังจี้น่ะ เออขายพื้นที่ป่าสงวนมันกูทำถูกต้องแล้วมึงรับกรรมแต่ละตัวทีนี้ <laughs> รับกรรมไปนะไม่เอ่ยถึงกูเลยเนาะ <laughs> เออนะ รู้ตัวแล้วไงครับนะ บางคนก็โทรไปนะครับเนาะไปอะไรออกนะกูไม่รู้นะ เออ นะครับนะ อืมเอา